สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่จ่อยสิพามาเบิ่งนี่จ้า หน่อไม้ที่แม่จ่อยลงคลิปให้เบิ่งมื้อคืน มื้อคืนขอโทษขออภัยเด้อจ้า อาจสิบ่ได้ยินเสียง เพราะว่าแม่จ่อยไปหลงปิดคลิปเสียงช่วงแม่จ่อยโหลดคลิปลงจ้ะพี่น้อง บาดนี้ว่าสิเฮ็ดใหม่ก็เลยคร้านจ้ะพี่น้อง ก็เลยปล่อยไปเลย นี่จ้ะ แม่จ่อยก็มานึ่ง นึ่งใส่น้ำตาล นึ่งใส่น้ำตาล นี่ ถ้าแม่นขายก็ขายถุงละ 20 บาทจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถุงละ 20 บาท อัดอย่างแน่นเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆ นี่ เลือกเอายอดอ่อนมัน กินกับตำบักหุ่ง หรือว่าเฮาอยากแกงเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาอยากแกง เฮาเก็บไว้โดนๆจั่งซี้ เก็บได้เป็นปีจ้ะนี่ เฮ็ดแบบนี้ เวลาเฮาปอกเปียกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แกะเปลือกแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อน ช่วงยาวช่วงสั้น เฮาก็มากะเอาบาดนี้ เฮาก็มาแพ็คใส่ถุง แล้วก็เอาน้ำตาลโรยเนาะจ้ะพี่น้อง โรยประมาณปลายช้อน ปลายช้อนหรือว่าอยากครึ่งๆช้อนจ้ะพี่น้อง เฮาก็โรยลงเลย แล้วก็เป่าแล่นลมออก แล้วก็อัดถุงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ออกได้มาแล้วก็เป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อได้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแม่จ่อยให้เบิ่งชัดๆ มีแต่ยอดอ่อนๆ นี่จ้ะพี่น้อง แม่จ่อยถ่ายมุมไกลๆให้เบิ่ง นี่จ้ะ หน่อไม้สองถุง กะต้อนผู้นั้นผู้นี้ไปกินแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เทื่อสิสุกกะเบิดไปนำ นี่จ้ะพี่น้อง บาดนี้ ช่วงที่เฮานึ่งนะ เฮาใส่ถุงชั้นเดียวก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำตาลโรยแล้วก็นึ่งให้มันเป็นสีเหลืองอ๋อยเลยจ้ะพี่น้อง พอสีเหลืองอ๋อยปุ๊บ เฮาก็เอาออกมาจากหม้อนึ่งแล้วก็มาซ้อนถุง ซ้อนถุงแล้วก็มัด มัดฟางไว้อย่างแน่นเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เก็บกินได้นาน เก็บกินได้เป็นปีจ้ะ สมมุติว่าอยากแกงเลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็บ่ใส่หวานจนเกินไป เพราะว่ามันสิหวานโพด เวลาเฮาเอาออกมาเฮ็ดกิน โรยพอให้มันเป็นพิธีเนาะจ้ะพี่น้อง สมมุติว่าอยากแกงเลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็แกะออกมาเลย อุ่น อุ่นฮ้อนๆ อุ่นแล้วก็ทุบแกงเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดสูตรแม่จ่อยนี่มันสิได้กินโดน แล้วก็บ่เสียของ ไม่เสียของ แม่จ่อยเฮ็ดไว้ทุกปีจ้ะ ลูกสาวเอามา ลูกสาวเฮ็ดบ่เป็นจ้ะพี่น้อง ปีใดก็เอามาให้แม่เฮ็ด นี่จ้ะ มีแต่ยอดอ่อนๆ พอซื้ออยู่จ้ะพี่น้อง แม่นถุงละ 20 บาทก็พอซื้ออยู่ มันเฮ็ดยากเนาะจ้ะพี่น้อง เทื่อสินึ่ง เทื่อเฮาสิมานึ่งมาแพ็คอยู่หั่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ มันสิมาเสียเวลาในเฮานึ่ง นึ่งเทื่อมันสิ เทื่อสิสุกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ถ้าเฮานึ่ง สมมุติว่านึ่งพอผ่านบ่สุก นึ่งพอให้มันเหิมๆนี่ เวลาเฮาไปเฮ็ดกินอีกทีหนึ่งมันก็เสียเวลาเฮาไปเฮ็ดไปต้มอีก เว้าง่ายๆ แม่จ่อยเฮ็ดให้สุกไปเลยจ้ะพี่น้อง นึ่งให้สุกไปเลย เหลืองอ๋อยไปเลยจ้ะ ถุงละ 20 บาท แขนอันตันอยู่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เลยจ้ะพี่น้องเด้อ กินกับแจ่วกับจูกับตำบักหุ่ง นี่จ้ะพี่น้อง พ้อกันพอหอมปากหอมคอ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากเบิ่งคลิปนี้แหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนึ่งหน่อไม้ของแม่จ่อย พาลุย Channel ค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากเบิ่งคลิปนี้แหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้ามักช่องแม่จ่อย ถ้ามักคลิปแม่จ่อย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้